เกี่ยวกับวงการพระสงฆ์พระหลงพระเหลืองเนี่ยตอนนี้มีประเด็นต่างๆมากมายนะคะแล้วแน่นอนค่ะอ๋อก็คือนายกตู่ของเราก็ได้ให้ความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะมาติดตามกับเรื่องนี้กันค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะวันที่
อืม อาใช่ค่ะ
แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนากรวังบุญคงชนะค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าท่านพลเอกประยุทธ์นะคะได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อกระแสข่าวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมส่งผลต่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนจึงสั่งให้สำนักพระพุทธศาสนากำชับสำนักสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดให้เข้มงวดกับพระสงฆ์แล้วก็ให้ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นหลายที่หลายเรื่องราวนะคะไม่ใช่แค่ว่าเรื่องสีกงสีกาอย่างเดียวนะแต่มันเกี่ยวกับเหมือนกับเออการไปเอาเงินมาแล้วก็รวมถึงมีในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยมีการดื่มเหล้านะคะ
ค่ะ อืม อา เยอะมากค่ะ
โดยทางนี้ค่ะนายธนากรก็ได้กล่าวว่าหน้าที่หลักของพระสงฆ์คือการศึกษาหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามธรรมรงรักษาพร้อมทั้งนำหลักคำสอนมาเผยแพร่แก่ประชาชนและการจะปฏิบัติกิจใดๆนะคะก็ต้องไม่ละเลยการประพฤติในส่วนที่เรียกว่าพรหมจรรย์ซึ่งเป็นความประพฤติเพื่อความประเสริฐเพื่อบรรลุถึงความสิ้นกิเลสโดยประพฤติให้เป็นไปตามพุทธบัญญัติและต้องเอื้อเฟื้อไม่ละเมิดต่อพุทธอานัตอันเป็นข้อห้ามอันมิให้ประพฤติหรือให้เรียกว่าประพฤติให้เป็นไปตามพระวินัยนั่นเอง
อืม ค่ะ
ทั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเร่งประสานงานกับเจ้าคณะปกครองสงฆ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและหาแนวทางร่วมกันในการทำความเข้าใจต่อสังคมให้ถูกต้องรวมถึงสอดส่องดูแลให้พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติตามคำสั่งมหาเถรสมาคมเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนสร้างศรัทธาสร้างความเลื่อมใสร่วมกันทำนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป